สภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย ผสานกำลังฆราวาสคาทอลิก ร่วมจัดงานคอนเสิร์ตการกุศล โอกาสพระคาร์ดินัลไมเกิ้ลมีชัยกิจบุญชู ครบรอบ ห้าสิบ ปีการอภิเษกเป็นพระอัครสังฆราช วันที่ สาม พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบหก นาฬิกา ณ ห้องประชุมโรงแรมอโนมาแกรนด์กรุงเทพ พระสังฆราชยอแซฟชูศักดิ์สิริสุทธิ์ ประธานสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียวีระอาภรณ์รัตน์ เลขาธิการสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย จัดประชุมคณะกรรมการจัดงานคอนเสิร์ตการกุศล แด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงาม ในโอกาสพระคาร์ดินัลไมเกิ้ลมีชัยกิจบุญชู ครบรอบ ห้าสิบ ปี การอภิเษกเป็นพระอัครสังฆราชแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ และครบรอบ สี่สิบ ปี การได้รับตำแหน่งพระคาร์ดินัล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงมุทิตาจิตแด่พระคุณเจ้า และจัดตั้งกองทุนสำหรับพันธกิจเพื่อพระศาสนจักรของพระคุณเจ้า โดยสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย ได้มีมติให้คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล เป็นประธานจัดงานในนามฆราวาสคาทอลิก พร้อมด้วยประธานอนุกรรมการฝ่ายต่างๆ อาทิ คุณสมพงษ์ดาวพิเศษ ดอกเตอร์สมศักดิ์ลีสวัสดิ์ตระกูล อาจารย์ชัยนรงค์มนเทียนวิเชียรฉาย อาจารย์สุวัฒน์เบญจธรรมธร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประทีปฉัตรสุภาง ในส่วนของชื่อการแสดงคอนเสิร์ตการกุศล แด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงาม คุณพ่ออนุชาชัยเดช ผู้อำนวยการสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย ได้ให้ความหมายไว้ว่า มาจากการมองย้อนกลับไปอย่างชีวิตในทุกก้าวที่ผ่านมา เราพบความสวยงามของประสบการณ์ เรื่องราว และความทรงจำเป็นต้น การที่พระศาสนจักรในประเทศไทย เรามีพระคาร์ดินัลไทยองค์แรกเมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาและไม่ใช่แต่การได้รับแต่งตั้งเท่านั้น แต่การอภิบาลและชีวิตของท่าน ยังทำให้เราได้รับบทสอน ได้รับความสุขในชีวิตของการเป็นคริสตชน ตลอดชีวิตที่ใช้ร่วมกันมา คอนเสิร์ตแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามที่เกิดขึ้น จึงเป็นเหมือนบทเพลงแต่ละบท หรือการแสดงแต่ละการแสดง จะได้เชื่อมโยงความรู้สึกนี้ และส่งต่อให้ผู้ชมได้เห็นว่า ชีวิตของตนเองก็มีความสวยงามเช่นกัน นอกจากนี้ แผนกฆราวาสในสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทย ยังได้จัดงานคาทอลิกแฟร์ในบริเวณเดียวกัน ซึ่งเป็นกิจกรรมออกบูธจำหน่ายสินค้าของนักธุรกิจฆราวาสคาทอลิกทุกสังฆมณฑล โดยรายได้ส่วนหนึ่งของการออกบูธจะนำเข้ากองทุนสำหรับพันธกิจเพื่อพระศาสนจักรของพระคุณเจ้าต่อไป
จริงๆแล้วเรากำลังจะหมายถึงว่าการที่เรามีพระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูเนี่ยครับมันทำให้ชีวิตของเราที่เป็นคริสตชน มันทำให้พระศาสนาจักรมันทำให้เรื่องราวของสังคมที่ท่านอยู่ หน้าที่ที่ท่านดูแลงานอภิบาลที่ท่านทำเนี่ยครับมันดูสวยงามไปหมดเลยนะครับ แล้วเราจะนำเสนอภาพเหล่านั้น ผ่านทางบทเพลง ผ่านทาง musical ผ่านทางเรื่องราวต่างๆ ที่จะถูกร้อยเรียงในคอนเสิร์ตนี้นะครับครับการที่เราจะสร้างสัญลักษณ์บางอย่างที่มีความเฉพาะเนี่ยครับเราก็เลยสนใจที่จะทำการ ทำจัดทำโลโก้ของงานนี้นะครับในโลโก้ของงานนี้แน่นอน พระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูก็จะมีโลโก้ในความที่ท่านเป็นพระสังฆราชที่ท่านมีความเป็นคาร์ดินัลแต่งานนี้เป็นงานพิเศษนะครับเราก็เลยเพิ่มเติมสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีเรื่องโลโก้เรื่องเครื่องหมายต่างๆนะครับที่น่าสนใจก็คือว่าเราได้เรียนปรึกษาพระคุณเจ้าว่าคิดเห็นยังไงกับโลโก้ที่เกิดขึ้นนะครับพระคุณเจ้าขอเพิ่มเป็นดอกกุหลาบนะครับซึ่งในดอกกุหลาบนั่นเองก็เป็นความหมายของความเชื่อศรัทธาพิเศษความศรัทธาพิเศษเหล่านี้ครับก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านมีวันนี้ได้เพราะฉะนั้นโลโก้ที่เราจัดทำก็ต้องถือว่าเป็นโลโก้ที่อย่างน้อยแค่โลโก้เรื่องเดียวครับก็สามารถที่จะสอนแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของพระคุณเจ้าได้ก็อยากเชิญชวนครับให้ผู้ที่มีเวลาสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับลองเข้ามาจะมีสไลด์พิเศษสำหรับเหตุการณ์นี้เราจะสามารถที่จะเขียนคำอวยพรสามารถติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสารมีของที่ระลึกนะครับและผมเชื่อแน่ว่าน่าจะเป็นอีกคอนเสิร์ตหนึ่งนะครับที่เราจะพบมิติในเชิงศาสนาซึ่งหลายๆครั้งเวลาที่เราจะนึกถึงคอนเสิร์ตดีๆแล้วก็ส่งเสริมความเชื่อเนี่ยครับบางครั้งเราก็อาจจะนึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่แต่ถ้ามาคอนเสิร์ตนี้ผมเชื่อแน่ว่าทุกคนน่าจะได้ความประทับใจกลับไปและมากไปกว่านั้นนะครับเราอาจจะได้พบเห็นเพลงวัดที่เราคุ้นเคยที่เราร้องเขาเรียกว่าเข้าปากเนี่ยครับแต่ว่า วันนั้นเราจะไปร้องกันด้วยหัวใจนะครับและแน่นอนครับ theme song โหเพราะมากครับเราจะพบศิลปินคาทอลิกที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับแล้วก็นักดนตรีที่มีความหลากหลายนะครับทั้งวงออเคสตราทั้งวงโฟล์กทั้งนักดนตรีที่มีความหลากหลายแล้วก็ความร่วมมือกันก็ต้องถือว่าจะใช้คำว่ายิ่งใหญ่มันก็ดูเวอร์เกินไปนะครับแต่ต้องถือว่าเป็นความร่วมมือของทุกๆคนที่เทใจมานะครับความยิ่งใหญ่นั้นก็เกิดขึ้นจากความร่วมแรงร่วมใจกันนะครับต้องไปดูครับแล้วก็ติดตามให้ได้เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งครับที่อยากจะให้ทุกคนได้ก้าวไปด้วยกันแล้วก็เดินติดตามเหตุการณ์นี้นะครับไม่ต้องกระชั้นชิดมากครับแต่ให้สัมผัสได้ว่าเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งในปีนี้ที่จะทำให้ทุกคนได้รับความทรงจำที่ดีต่อไป
สำหรับคอนเสิร์ตการกุศลแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงาม กำหนดจัดงานในวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ณ มหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดล ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ในส่วนของรายละเอียดการซื้อบัตร และช่องทางการจำหน่าย สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้ง